แก๊งมิจฉาชีพกำลังระบาดอย่างหนัก ส่งผลให้มีเหยื่อโดยเฉพาะผู้สูงวัยต้องสูญเงินมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ค่ะเราจะมานำเสนอภัยทางการเงินเหล่านั้นให้ได้รับชม พร้อมกันนี้ก็มีวิธีการป้องกันภัยจากแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ให้ได้ทราบกันค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะ
ขายของถูก ขายของได้ผลตอบแทนสูงอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ให้เราโอนเงินไปก่อนอย่างเงี้ย
เขาโทรมาเขาเป็นตำรวจเขาบอกเขาจะยืมเงินยายสองพันยายก็ให้เขาถึงทุกวันนี้เลยเขาก็ไม่มาให้ยาย
สั่งของทางออนไลน์เราสั่งเป็นผ้าใบ คู่หนึ่งราวห้าพันกว่าบาทแต่เขาส่งรองเท้าแตะ ของเก่ามา
มีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง ให้เราเข้าไปดูข้อความนั้นพอดีไปดูเงินในบัญชีที่เหลือ หายไปยังไงไม่ทราบ หายไปหมดเลย
จะเห็นได้ว่าแก๊งมิจฉาชีพนั้นมีกลโกงในการหลอกลวงเหยื่อหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งสร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้สูงวัยไม่น้อย เราจะพาไปชมกันค่ะว่าเบื้องหลังกลโกงนั้นเป็นอย่างไร และมีวิธีการป้องกันรวมถึงแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้างค่ะ กลโกงต่างๆ ลักษณะกลโกง แก๊งมิจฉาชีพจะติดตั้งเครื่อง skimmer ที่ช่องเสียบบัตรของตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อคัดลอกข้อมูลจากบัตรรวมถึงติดตั้งแป้นกดตัวเลขเพื่อบันทึกรหัส เอ ที เอ็ม หรือแอบติดตั้งกล้องจิ๋วเพื่อแอบดูรหัส เอ ที เอ็ม ของเหยื่อค่ะ วิธีการป้องกัน หนึ่ง รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ควรคาดเดาได้ยาก และไม่จดไว้หลังบัตรนะคะ สอง สังเกตช่องเสียบบัตร แป้นกดตัวเลขว่าผิดปกติหรือไม่ และเมื่อกดรหัสควรใช้มือบังแป้นกดค่ะ สาม ไม่ฝากบัตร เอ ที เอ็ม ของตนเองไปให้ผู้อื่นกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม แทนตัวเอง และไม่บอกรหัส เอ ที เอ็ม กับคนอื่น สิ่งที่ควรทำเมื่อตกเป็นเหยื่อ หากพบรายการถอนโอนผิดปกติ ให้อายัดบัตรทันที โดยโทรไปที่ call center ของธนาคารเจ้าของบัตร หรือไปแจ้งธนาคารเจ้าของบัตรที่สาขาใกล้บ้าน และแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านค่ะ กลโกงธนาคารออนไลน์ ลักษณะกลโกง มิจฉาชีพจะหลอกให้เหยื่อติดตั้งมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ของเหยื่อ เพื่อแฮ็กข้อมูลบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชีธนาคาร รวมถึงเลข โอ ที พี เพื่อยืนยันการโอนเงินของเหยื่อค่ะ วิธีการป้องกัน หนึ่ง สร้างรหัสผ่านที่ยากต่อการคาดเดา สอง ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ถูกลิขสิทธิ์และอัปเดตอยู่เสมอ สาม ไม่ติดตั้งโปรแกรมแปลกๆ ไม่ใช้ลิงก์เชื่อมโยงจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเข้าระบบ สี่ ออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งาน สิ่งที่ควรทำเมื่อตกเป็นเหยื่อ เมื่อพบรายการโอนถอนผิดปกติ ให้อายัดบัญชีทันทีแล้วแจ้งความค่ะ กลโกงทางโทรศัพท์ที่ควรระวัง ลักษณะกลโกง หนึ่ง หลอกว่าบัญชีธนาคารของเหยื่อถูกอายัดหรือเป็นหนี้บัตรเครดิตเพื่อหลอกให้โอนเงินให้ สอง หลอกว่าบัญชีธนาคารของเหยื่อพัวพันคดียาเสพติดหรือฟอกเงินเพื่อหลอกให้โอนเงินให้ สาม หลอกลวงว่าได้เงินคืนภาษีเพื่อให้เหยื่อทำธุรกรรมที่ตู้ เอ ที เอ็ม สี่ แจ้งว่าเหยื่อได้รับรางวัลใหญ่เพื่อหลอกให้เหยื่อโอนเงินค่าภาษีให้ ห้า หลอกขอข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อโดยอ้างว่าข้อมูลหาย วิธีการป้องกัน ไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพง่ายๆ และควรตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆโดยตรง กลโกงเงินกู้นอกระบบ ลักษณะกลโกง ผู้ให้บริการเงินกู้นอกระบบจะคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยบอกตัวเลขดอกเบี้ยหรือเงินคืนน้อยๆ เพื่อดึงดูดให้เหยื่อมากู้เงิน นอกจากนี้ยังหลอกให้เหยื่อเซ็นเอกสารสัญญาเงินกู้ที่ไม่ได้กรอกข้อความ แล้วระบุตัวเลขเงินกู้เกินจริงภายหลัง รวมถึงวิธีการทวงหนี้ที่โหดร้ายผิดกฎหมาย นอกจากนี้แก๊งเงินกู้นอกระบบยังได้มีการส่งข้อความมาทางโทรศัพท์มือถือ โดยแจ้งว่าท่านได้รับอนุมัติวงเงินพิเศษ ให้กดลิงก์ที่มาพร้อมกับข้อความ แล้วจะได้รับเงินก้อนทันที ท่านไม่ควรกดลิงก์นั้นนะคะ แล้วก็ลบข้อความทิ้งไปเลยค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหา ติดต่อหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือ ได้แก่ หนึ่ง ส่วนอำนวยการปฏิบัติการแก้ไขหนี้สินภาคประชาชน โทร หนึ่งสามห้าเก้า สอง ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า สามสามสี่สี่ สาม ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย โทร หนึ่งห้าหกเจ็ด นอกจากนี้ยังมีกลโกงออนไลน์อื่นๆ ซึ่งมีลักษณะกลโกงดังนี้ หนึ่ง หลอกขอข้อมูลบัญชีและรหัสผ่านอีเมลของเหยื่อคนที่หนึ่ง โดยอ้างว่าเป็นผู้ให้บริการบัญชีอีเมล เมื่อเข้าอีเมลของเหยื่อคนที่หนึ่งได้ ก็จะส่งอีเมลไปหาเพื่อนของเหยื่อหรือเหยื่อคนที่สอง เพื่อหลอกให้โอนเงินมาให้ โดยอ้างว่ากระเป๋าเงินหาย สอง แอบอ้างเป็นบุคคลต่างๆ เพื่อหลอกให้เหยื่อโอนเงินให้ สาม แกล้งจีบเหยื่อ จากนั้นหลอกว่าจะส่งของมีค่ามาให้ แต่ขอให้เหยื่อโอนเงินค่าภาษีให้ วิธีการป้องกัน ไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพง่ายๆ มิจฉาชีพไม่เคยหยุดพัฒนากลโกงนะคะ ดังนั้นวิธีการป้องกันตนเองได้ดีที่สุดก็คือ ต้องระวัง ช่างสังเกต ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆ ไม่ตกหลุมพรางว่าจะมีเงินโอนเข้ามา หรือจะมีคนนำเงินมาให้ ที่สำคัญต้องรับฟังข่าวสารอยู่เสมอ เพื่อรู้เท่าทันกลโกง แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที และไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ